วันนี้คณะวิทยาการจัดการเรามีกิจกรรมต้อนรับน้องใหม่ รหัสหกสิบ นักศึกษาคณะวิทยาการจัดการเลือดสีน้ำเงินนะครับวันนี้นักศึกษาได้มารวมกันอยู่ที่ใต้หอประชุมวชิราลงกรณ์นะครับซึ่งมีนักศึกษาใหม่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด คนนะครับสำหรับนโยบายของคณะวิทยาการจัดการในการรับน้องใหม่ก็คือเพื่อนักศึกษานะครับมีความรักสามัคคีนะครับในหมู่คณะนะครับมีความสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวกันมีการเริ่มต้นที่ดีในการเรียนณมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีณคณะวิทยาการจัดการนะครับซึ่งในการรับน้องใหม่ก็มุ่งเน้นไปถึงความสัมพันธ์น้องพี่นะครับวันนี้ ทางสโมสรนักศึกษาก็ได้มีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับที่เตรียมไว้สำหรับนักศึกษาใหม่รหัสหกสิบของคณะวิทยาการจัดการนะครับซึ่งกิจกรรมแต่ละกิจกรรมก็เป็นการมุ่งเน้นสร้างสรรค์ส่งเสริมความสามัคคีนะครับเราไม่เน้นกิจกรรม ที่ สกปรกนะครับหรือว่ากิจกรรมที่ไม่สร้างสรรค์นะครับเป็นกิจกรรมเชิงวิชาการและกิจกรรมอื่นๆที่ทางสโมสรได้เตรียมไว้ผมในนามของคณะวิทยาการจัดการก็ขอกล่าวต้อนรับ นะครับนักศึกษารหัสหกสิบคณะวิทยาการจัดการทุกท่านนะครับ ด้วยความยินดียิ่งสวัสดีครับ
นะครับในส่วนของคณะวิทยาการจัดการนะครับได้จัดกิจกรรมรับน้องขึ้นในวันที่ สิบหกถึงสิบแปด มิถุนายนนะครับโดยเรามีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อที่จะให้น้องและรุ่นพี่นะครับได้รู้จักกันโดยนะครับน้องที่เป็นเฟรชชี่นะครับ จะได้ปรับตัวในการใช้ชีวิตในมหาลัยการพบเพื่อน และการ ใช้ชีวิตในมหาลัยว่าต้องจะทำยังไงบ้างนะครับ โดยทางสโมสรนักศึกษาคณะวิทยาการนะครับเขาให้ความสำคัญในเรื่องนี้นะครับโดยเรารับน้องสร้างสรรค์นะครับตามโครงการรับน้องใหม่วจกสานสัมพันธ์น้องพี่ปลูกฝังจิตสาธารณะนะครับเพื่อที่จะให้น้องเฟชชี่ปีหนึ่งนะครับ ได้ ให้ความสำคัญกับ การรับน้องโดยที่มีรุ่นพี่นะครับได้มาให้ความรู้การใช้ชีวิตในมหาลัย ให้คำปรึกษาน้องๆนะครับในทุกเรื่องนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับการลงทะเบียนเรียนการใช้ชีวิตในมหาลัยนะครับ โดยทางสโมสรนักศึกษาคณะวิทยาจัดการนะครับมีความยินดีนะครับในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ โดยวัตถุประสงค์ที่เราคาดว่าจะได้รับนะครับคือน้องๆนะครับสามารถ ปรับตัวในการใช้ชีวิตมหาลัยได้ดีนะครับเพราะในการจัดกิจกรรมรับน้องนะครับจะเป็นกิจกรรม ที่ทำให้รุ่นพี่และรุ่นน้องนะครับได้รู้จักกันมีปัญหาอะไรนะครับรุ่นพี่กับรุ่นน้องนะครับจะได้ปรึกษาหารือกันนะครับเพื่อในการดำเนินชีวิตในการใช้ชีวิตในมหาลัยต่อไปครับ
ค่ะ สวัสดีนะคะ หนูชื่อนางสาวชยานีไกลวงศ์เรียนนิเทศศาสตร์ประชาสัมพันธ์ค่ะ รู้สึกดีใจมากค่ะที่มีรุ่นพี่นะคะ จัดกิจกรรมแบบนี้ดีๆ แบบนี้ให้น้องๆนะคะ เพื่อให้ให้ให้พวกเราทุกคนนะคะ ได้มีความสามัคคีกันและปองดองกันค่ะ ความประทับใจนะคะในกิจกรรมนี้นะคะก็คือ ที่รุ่นพี่มาแสดงความสามารถอะไรแบบนี้เต้นให้น้องๆดูค่ะ มีความสุขมากค่ะ ที่พี่มามอบความสุขให้น้องๆ และจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็คือใช้ชีวิตไอประมาณมนุษยสัมพันธ์ที่ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ